เฮ้ย อะไรวะเนี่ยเขาพิมพ์แค่คอมเมนต์ทุกคนเนี่ยลองลองดูใหม่อีกรอบนึงเมื่อกี้ดูไม่ทันนี่พิมพ์แค่คอมเมนต์ว่าต้องการอะไรแล้วก็เขียนชื่อฟังก์ชันเสร็จปุ๊บ Copilot ก็เขียนโค้ดให้เราเองเลย เออ อืมใกล้ตกงานแล้วแหละพวกเรานะทุกคนอืมเออวันหลังไม่ต้องทำอะไรแล้วนะ
BorntoDev
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับผมเปรย์ BorntoDev ในรายการ Dev รีวิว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 ครับโดยในรายการนี้เนี่ยแน่นอนครับเราจะเอาของที่เกี่ยวกับสาย dev ของเราอะนะไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือเครื่องใช้แอปพลิเคชัน หรืออะไรก็แล้วแต่เนาะมารีวิวแล้วก็ preview กันครับถ้าเกิดอันไหนยังรีวิวไม่ได้ก็เอามา preview กันก่อนเนาะเหมือนกับตอนนี้แหละนะฮะซึ่งของที่เราจะมารีวิว preview กันในวันนี้ครับผมเป็นของที่มาจากเจ้าที่ชื่อว่า GitHub นั่นเองครับใช่ครับ GitHub มันมีอีกตัวหนึ่งก็คือ Stack Overflow เนาะถ้าเกิด สอง เจ้านี้หายไปจากโลกเนี่ยบอกได้เลยครับพวกเราตกงานกันแน่นอนนะฮะ <laughs> นั่นแหละ โดยในวันนี้ผมทาง GitHub เนี่ยเขามีนะ service ตัวใหม่เลยครับผมที่บอกได้เลยว่าเขาเนี่ยนำ AI เข้ามาช่วยให้เราสามารถเขียนโค้ดง่ายขึ้นครับ เออ ใครจะไปคิดเนาะเพราะปกติแล้วเนี่ย AI มักจะอยู่ในแบบของที่คนทั่วไปเขาใช้ แต่ถ้าเกิดว่าเราเอามาใช้เพื่อช่วยในการเขียนโค้ดหรือรวมถึงเขียน AI เองเนี่ยเออ มันจะเป็นยังไงวะ อืม กับตัวนี้เลยครับผมเขามีชื่อว่า GitHub Copilot นั่นเองครับ ซึ่งเขาใช้เทคนิค Pair Programming นะ เออก่อนจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมอธิบายก่อนนะว่า pair programming มันคืออะไรนะครับ พูดกันง่ายๆครับ ปกติแล้วเนี่ยเราจะเขียนโค้ดอะไรเราก็เขียนในเครื่องเราใช่ไหมครับ เขียนกับเพื่อน เออเพื่อนก็ใช้เครื่องเพื่อนใช่ไหมครับ มี สิบ คนเขาก็ใช้ สิบ คนเนาะ เออสิบคนก็ใช้ สิบ เครื่อง สิบ คนใช้ สิบ คนเลยวะ พอมี สิบ คนเขาก็ใช้ สิบ เครื่องใช่ไหมครับผมคอมพิวเตอร์ของแต่ละคนก็ใช้กันไปใช่ไหมแต่เทคนิคในการใช้ pair programming ในที่นี้เนี่ยเขาจะให้โปรแกรมเมอร์ครับผมสองคนเนี่ยนั่งอยู่ในคอมพิวเตอร์เครื่องเดียวกันเลยฮะใช่ฮะอารมณ์มันจะเหมือนกับแบบตอนสมัยเล่น PlayStation ในร้านเกมอ่ะเออแล้วมันมีเด็กเกาะหลังหลังเก้าอี้เราอะแล้วบอกเฮ้ยทำไมไม่กดปุ่มนั้นกดปุ่มนี้วะเอออารมณ์เดียวกันนั่นแหละโดยเทคนิคในการทำ pair programming แบบนี้เนี่ยนะฮะข้อดีของเขาเนี่ยก็คือเราเนี่ยจะได้เห็นมุมมองครับผมในการเขียนโค้ดที่ครบถ้วนมากกว่าการที่นั่งเขียนคนเดียว get ใช่ไหมคนเดียวเขียนเอ้ยอัลกอริทึมแบบนี้ถูกไหมควรตั้งชื่อตัวแปรแบบนี้ไหมควรตั้งชื่อคลาสแบบนั้นไหมเออแต่ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนเรามานั่งข้างๆอ่ะมันก็จะดูแบบอ่าเฮ้ยมึงตรงนี้อย่าไปเขียนนะไปเขียนอย่างอื่นเฮ้ยเขียนโค้ดอะไรวะเนี่ยอ่านไม่ออกเลยอะไรเงี้ย get ใช่ปะว่ามันจะแบบรู้หรือว่าเห็นสิ่งที่มันผิดปกติเป็นเหมือน code smell เนี่ยตั้งแต่แรกก่อนที่เราจะเสร็จฟีเจอร์หรือฟังก์ชันนั้นๆนะแน่นอนครับพอเราเขียนไปสักพักนึงเนี่ยมันก็จะมีเวลาเนาะอย่างเช่นเขียนไปครึ่งชั่วโมงชั่วโมงนึงพอเขียนเสร็จปุ๊บครบเวลาเราครับผมจะเปลี่ยนหน้าที่ไปเป็นคนนั่งข้างๆเด็กเกาะหลังเก้าอี้ร้านเกมแทนเนาะแล้วก็ให้เพื่อนเรามาเขียนโค้ดแทนนั่นเองเนาะสลับกันไปคนนึงเขียนโค้ดคนนึงรีวิวเป็นเงี้ยไปเรื่อยๆเนาะซึ่ง GitHub Copilot นี้ครับมันจะไม่ได้มีหน้าที่เพียวๆในการแบบสลับมารีวิวอะไรให้เรานะแต่ว่าเป็นเหมือนกับผู้ช่วยในการ pair programming ให้เรานั่นเองครับโดยฟีเจอร์หลักของเขาจริงๆเลยเนี่ยคือการนำ AI ครับผมมาช่วยในการแนะนำโค้ดแนะนำวิธีการเขียนให้เรานะผมเรียกได้ว่าอีกหน่อยอ่ะถ้าเกิดมันไปไกลกว่านี้คือแทบไม่ต้องเขียนเองแล้วอ่ะนะอืมเอ้ยจริงๆอันนี้ไม่ได้พูดเวอร์นะถ้าเกิดเราลองไปดูในหน้าเว็บไซต์เขาเนี่ยเราก็สามารถเห็นได้เลยนะว่าฟีเจอร์มันเป็นยังไงเนาะแต่หลักๆแล้วเดี๋ยวเรามาดูทีละตัวกันดีกว่าฮะนี่พอเรามาดูหน้าเว็บไซต์เขาใช่ไหมเขาชื่อนี่ GitHub Copilot เลยนะฮะ จริงๆคำว่า Copilot ในที่นี้เนี่ยแปลตรงๆตัวเนี่ยมันแปลว่าผู้ช่วยนักบินเนาะซึ่งเขาก็บอกเลยว่าเขาเนี่ยมีหน้าที่เป็นแค่ผู้ช่วยนักบินเท่านั้นนะเว้ยเนี่ยบอกเลยว่า you are the pilot ก็คือเองอ่ะอืมเองอะยังเป็นนักบินอยู่นะครับเราเนี่ยเป็นแค่เหมือนกับผู้ช่วยแบบว่าถ้าเกิดมีเหตุการณ์อะไรขึ้น หรือว่าถ้าเกิดว่าต้องการอะไรช่วยเหลือเราช่วยได้เท่านั้นเองฮะอืมแต่เดี๋ยวลองดูว่ามันจะช่วยได้เยอะขนาดไหนนะนี่ลองกด replay ดูนะ ถ้าเกิดว่านี่ฮะเราจะเห็นได้ว่าเขาพิมพ์เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเขาพิมพ์แค่คอมเมนต์ทุกคนเนี่ยลองลองดูใหม่อีกรอบนึงเมื่อกี้ดูไม่ทันนี่พิมพ์แค่คอมเมนต์ว่าต้องการอะไรแล้วก็เขียนชื่อฟังก์ชันเสร็จปุ๊บ Copilot ก็เขียนโค้ดให้เราเองเลย เออ อืมใกล้ตกงานแล้วแหละพวกเรานะทุกคนอืมเออวันหลังไม่ต้องทำอะไรแล้วนะนี่ทุกคนโดยเทคนิคนี้เนี่ยเขาบอกเลยนะว่า Power by OpenAI นะผมก็คือเทคนิคนี้มันมีการทำงานเบื้องหลังนะครับผมมาจากแลบวิจัยนะผมแลบหนึ่งที่ชื่อว่า OpenAI นั่นเอง โดยเขาได้ทำการ train ก็คือสอนเจ้าตัว AI ตัวเนี้ยด้วยโค้ดเป็นพันล้าน พันล้านเลยนะเว้ย พันล้านบรรทัดจาก Public Code บน GitHub นะฮะ ก็คือใครเปิดโพสต์ Public ไว้อะเขาก็จะไปเรียนรู้จากในนั้นเลยนะ แล้วก็รวมความรู้ทั้งหมดอ่ะให้มาอยู่ในเจ้าตัว service ตัวนี้เลยนั่นเองครับ My God เหมือนกับเราไปนั่งศึกษาโค้ดเป็นพันล้านบรรทัด แล้วก็มาสรุปว่าจริง ๆ แล้วโค้ดแบบนี้มันควรเขียนยังไง เออ เอาว่ะ ไม่ธรรมดา แล้วพอเราเลื่อนลงมานิดนึงนะทุกคนเขาก็จะบอกเลยนะว่าตัวของเขาเนี่ยมัน more than auto complete ครับ ปกติแล้วเนี่ยเวลาเราเขียนโค้ดอ่ะมันก็จะมีแนะนำใช่ไหมว่าเฮ้ยจะให้เราใส่ dot อะไร จะให้เราพิมพ์อะไรต่อ จะให้เรารับข้อมูลอะไรใช่ไหมครับ แต่ตัวนี้เขาเคลมเลยนะว่าฉันไม่ใช่แค่ auto complete โอ้ my god ยังไงวะเนี่ยไหนลองดูดิเขาบอกนะว่าเจ้าตัว AI ของเขาเนี่ยสามารถนะทำงานได้มากกว่าแค่เป็น Code Assistant นะทุกคน ก็คือตัว AI เนี่ยมันสามารถเข้าใจตัวส่วนของ Context สิ่งที่เราต้องการจริง ๆ ได้มากกว่าแค่แบบกด dot แล้วข้อมูลมันก็ขึ้นมาเนาะไหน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 ลองดูซิว่ามันจริงหรือเปล่านะ จริง ๆ แล้วนี่เขาก็ใส่ไปว่า ผมว่าอีกหน่อยไม่ต้องเขียนโค้ดเองแล้วแหละนะนี่เมื่อกี้เหมือนกับเขาบอกนะว่าเนี่ยตอนเนี้ยเราใส่คอมเมนต์ไปเนาะว่าเฮ้ยเราต้องการที่จะให้ตัว เอช ที ที พี server เนี่ยแสดงข้อมูลให้กับ user เนี่ยเห็นเนาะว่าเฮ้ยสวัสดีอะไรเงี้ยเป็นการ greeting อ่ะเหมือนกับแนะนำตัวอะไรเงี้ยเนาะให้เขาซึ่งพอเราแค่ใส่คอมเมนต์ไปปุ๊บแล้วก็พิมพ์ฟังก์ชัน main ปุ๊บแปะ Copilot มันออกมาเองเลยทุกคนเนี่ยบอกเลยว่า hello แล้วก็ greeting แล้วก็เป็น name เออว่ะโอ้โหไม่ไม่ธรรมดา นี่หรือว่าเปลี่ยนแท็บอื่นได้นะเนี่ย runtime go เนี่ยปุ๊บเออ average runtime มันก็คำนวณมาให้เองเลยเนี่ยคำนวณว่าวันระหว่างวันนี้ถึงวันนี้เป็นเวลากี่วัน มันก็บอกมาเลยอ่ะหืมโอ้รู้สึกเก้าอี้อาชีพสั่นคลอนกันหมดเลยนะฮะทุกคนอ่ะโอเค ซึ่งอย่างที่เราเห็นเนาะมันไม่ใช่แค่แปะโค้ดให้เราแล้วนะพอเลื่อนลงมาอีกเนี่ยเราจะพบว่ามีการแปลงคอมเมนต์ให้กลายเป็นโค้ดด้วยเนี่ยเหมือนกับปัญหาที่แบบเราเคยเจอใช่ไหมว่าเรามีข้อมูลอยู่ชุดหนึ่งเนาะเราอยากจะเล่นกับเขาเราอยากจะแบบดึงข้อมูลชุดนั้นชุดนี้มาจาก JSON หรืออะไรเงี้ยเนี่ยเราแค่ใส่ข้อมูล schema เข้าไปนะทุกคนแล้วก็สร้างชื่อฟังก์ชันเนี่ยปึ๊บอยากได้อะไร return อะไรออกมา มันเสร็จเลยอ่ะเอ้ย เออนะเป็น Python ก็ได้นะทุกคนก็เนี่ยพิมพ์ import library อะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะจัดการให้เรา และไม่ใช่แค่นั้นนะทุกคนก็คือเขาไม่ได้มีแค่หน้าที่ในการแนะนำโค้ดต่างๆ ที่แบบเขาเรียนรู้มาจาก GitHub อย่างเดียว แต่ถ้าเกิดว่าเราเขียนโค้ดตอนแรกไปนิดนึงอ่ะเสร็จแล้วเราแบบเอ้ยขี้เกียจอ่ะ Copilot มันเขียนต่อให้เองได้ด้วยนะเว้ยเนี่ยเขาใช้ฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Auto Fill for Repetitive เนี่ย Repetitive Repetitive อะไรวะ เนี่ยเขาใช้ฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Auto Fill for โอ้ย เนี่ยเขาใช้ชื่อ อุ้ยยิ้มอะไรวะ <laughs> อะไรวะเนี่ยทำไมกูพูดติดวันกันหมดเลยเนี่ยทุกคน <laughs> เออ นั่นแหละทุกคน repetitive code เนี่ยเขาก็จัดการให้เราได้นะ ถ้าเกิดเราเขียนโค้ดไปเรื่อยๆเนี่ย มาถึงปุ๊บเราเขียน Java ใช่ไหมบอก start เท่านี้ end เท่านี้ใช่ป่ะ ตัวอื่นเขาก็ใส่มาให้เองอ่ะ อืมทำไมมันฉลาดจังวะฉลาดกว่ากูอีกนะ รวมไปถึงความเจ๋งของเขาไม่ได้มีแค่นั้นทุกคน เขาสามารถทำส่วนของการ testing ได้ ถ้าเกิดเนี่ยเราเขียนฟังก์ชันเขียน method มาตัวหนึ่งใช่ป่ะ เสร็จแล้วปุ๊บ อืม เราต้องการ test ใช่ป่ะ เนี่ยเราก็แค่ตั้งชื่อให้มันเป็นฟังก์ชันที่ใช้สำหรับการ test ปกติ เสร็จแล้วเราก็ให้ Copilot เขาจัดการ อืม แค่เนี้ยจบเนาะเขา test ให้เราด้วย ไม่ใช่แค่นั้น ผมเพิ่งเคยเห็น ผมเพิ่งเห็นและเพิ่งสังเกตเลยนะ จากคลิปนี้ก็คือ เนี่ยเขาได้ทำการใส่ชื่อไฟล์ ใส่ชื่อ text อะไรต่างๆ ที่ใช้สำหรับการ test ให้เราด้วย ไม่ใช่แค่อาชีพโปรแกรมเมอร์ Developer แล้วแต่ tester นี่เริ่มเก้าอี้สั่นเหมือนกันนะทุกคน มัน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 เจ๋งว่ะเออพอมาถึงตรงนี้แล้วอ่ะหลายๆคนก็คงบอกว่าเอ้ยถ้าอย่างนั้นโค้ดทั้งโลกก็คงเหมือนกันหมดเลยสิครับพี่แบบว่าถ้าเกิดเราอยากจะได้ฟังก์ชันนี้โค้ดทั้งโลกก็คงเหมือนกันหมดแล้วไม่ต้องไปนั่งคิดอัลกอริทึมอะไรให้มันแตกต่างกับชาวบ้านแล้วคำตอบคือไม่ใช่ครับ อืมไม่ใช่เหมือนเดิมนั่นแหละเพราะว่าการเขียนโค้ดเนี่ยมันไม่ได้มีแค่รูปแบบเดียวตายตัวใช่ปะนี่ GitHub Copilot ครับเขาบอกด้วยว่าเรามีทางเลือกอื่นไหมนะฮะ Show me alternative นะฮะบอกด้วยว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราต้องการที่จะ max sum slice เนี่ยมันมีวิธีอื่นไหมเนี่ยเราสามารถดูได้ด้วยว่าเราจะใช้โค้ดแบบไหนนะฮะซึ่งแต่ละแบบก็จะมีความสั้นยาวแตกต่างกัน การตั้งชื่อตัวแปรหรือว่าวิธีการทำฟังก์ชันต่างๆ ก็ไม่เหมือนกันนะฮะเนี่ยกดแท็บ accept เรียบร้อย Copilot จัดการให้เราได้เลยนะฮะเออโอเคพอมาถึงตรงนี้ผมต้องบอกว่ามันมีปัญหาหนึ่งนะที่พวกเราอ่ะต้องเจอแล้วก็เคยเจอกันอยู่แล้วเคยป่ะแบบว่าถ้าเกิดตอนนี้สมมุติว่าเราทำเว็บแอปอยู่ใช่ไหมแล้วเราไปลองเล่นกับ library framework อะไรใหม่ๆที่แบบไม่เคยเห็นไม่เคยรู้จักอ่ะเหมือนผมเขียนต่อกับ Facebook มาทั้งชีวิตแล้วอยู่ๆบอกเอ็งไปต่อกับ Twitter ซิไปเขียนโปรแกรมติดต่อกับ Twitter ต่อกับ ไอ จี ต่อกับอะไรซิเออไม่เคยทำอะครับพี่ทำยังไงดีเดี๋ยว GitHub Copilot ไว้ทุกคนเขาบอกนะว่าเราจัดการเรื่องพวกเนี้ยให้เป็นเรื่องแบบง่ายๆ easy สุดๆเลย easy เสียงหลงเลยกู นี่เขาบอกเลยนะว่าเพิ่มความมั่นใจให้เรานะฮะในการเขียนโค้ดในรูปแบบที่แบบไม่คุ้นเคยอ่ะโอ้ยที่ที่เราไม่คุ้นซึ่งนี่ ลองดูนะ คือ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 บางทีมันก็เร็วไปนะ ซึ่งนี่อ่ะลองดูนะ เราเนี่ยเขียนสมมุติว่าตอนนี้เนี่ยเราต้องการต่อ Twitter ใช่ป่ะในการดึงทวีตต่างๆของคนอื่นๆมานะฮะ เราก็แค่นี้ครับใส่โทเค็นอะไรนิดๆหน่อยๆเข้าไปตอนแรกนะเราก็บอกว่านี่ fetch tweet from user แค่นั้นฮะ แล้วเราก็แบบเหมือนกับกด tab อะแล้วข้อมูลมันก็ขึ้นมาเลย ส่วนที่เหลือไอ้พวกแบบ เอ พี ไอ key อะไรโทเค็นเราก็ใส่เองนะฮะ มันก็มันก็ดูง่ายๆอย่างเงี้ยแหละฮะ นี่เป็น Python อย่างเงี้ย เราก็สามารถนี่ใส่เข้าไปนะฮะ fetch tweet from user แล้วก็วงเล็บเขาก็จะจัดการข้อมูลอะไรพวกนี้ออกมาให้เราหมดเลยนั่นเองเนาะนี่ก็ใส่ secret key token key ตามปกติ แต่ที่เหลือคือแบบโค้ดทั่วๆไปคือเขาจัดการให้เราหมดเลย Ruby on Rails ก็มี TypeScript ก็มีนะครับ Golang ก็มีทุกอย่างมีหมด อืมไม่ต้องทำอะไรเองแล้ว นะวันหลังเราก็แค่ออกแบบแอปอะไรเงี้ยทุกอย่างก็จบนะครับ เห็นป่ะพอมาถึงตรงนี้ปุ๊บเราเห็นข้อดีของเขามากๆเลย คือบางทีเราไม่ต้องไปนั่งอ่าน doc เอง หรือบางทีแบบเราไม่ต้องไปนั่งศึกษา framework เองใหม่ทั้งหมด หลายครั้งเราได้รับมอบหมายโปรเจกต์นะทุกคนในแบบภาษาที่เราก็ไม่ถนัดเครื่องมือที่เราก็ไม่ถนัดอันนี้มันก็จัดการให้เราหมดเลยนั่นเองนะครับพอมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยใครหลาย ๆ คนก็คงกังวลนะว่าความปลอดภัยหรือว่าความ private ของโค้ดเราเนี่ยจะอยู่ตรงไหนล่ะครับพี่ทุกอย่างมันขึ้นไปบนคลาวด์หมดหรือเปล่าโค้ดเรากลายเป็นโค้ด Public ให้คนอื่นไปนั่งดึงข้อมูล AI พวกเนี้ยมานั่ง train ข้อมูลต่อหรือเปล่าคำตอบคือไม่ใช่นะฮะเพราะว่าเบื้องหลังการทำงานของ GitHub Copilot มันจะเป็นประมาณนี้ครับนี่จากภาพที่เราเห็นนะผมเราก็จะเห็นได้ว่าระบบครับผมรองรับการทำงานที่เป็น private ด้วยเนาะก็คือแค่ส่วนตัวเท่านั้นแหละที่เราเห็นได้เนี่ยแหละนะฮะโดยเขาก็ผมจะทำการสื่อสารกับตัวกลางนะที่ชื่อว่า GitHub Copilot Service นั่นเองครับซึ่งนี่ก็คือ Service ตรงกลางนะระหว่างเจ้าตัวโค้ดที่เราเขียนนะผมกับตัว AI ที่แบบมีการ train อะไรอยู่หลังบ้านเนาะตัวนี้เนี่ยจะทำการประสานงานให้นะฮะดูว่าโค้ดตอนเนี้ยเรากำลังพิมพ์อะไรอยู่ แล้วก็แนะนำโค้ดกลับไป รวมถึงแนะนำวิธีการ improve หรือว่าเพิ่มประสิทธิภาพเพิ่มความเจ๋งให้โค้ดของเราได้อีกด้วยฮะ ซึ่งแน่นอนครับผมตอนนี้เนี่ยเจ้าตัว GitHub Copilot เนี่ยยังไม่ได้เปิดให้ใช้บริการแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฟรีๆนะทุกคนก็คือถ้าเกิดใครสนใจจริงๆเนี่ยสามารถเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์เขานะ แล้วก็สามารถกด sign up เพื่อรอครับผมวันเวลาที่เขาจะส่งอีเมลมาเชิญเรานั่นแหละนะทุกคน ทั้งหมดก็ประมาณนี้แหละ แล้วปัจจุบันเนี่ยก็สามารถใช้ได้แค่ใน Visual Studio Code เท่านั้นด้วยนะฮะ ถ้าเกิดใครใช้ตัวอื่นก็ บ๊ายบาย เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับ preview ในส่วนของ GitHub Copilot ในวันนี้เนาะแน่นอนว่าคลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์เหมือนเดิมนะ ก็ไปลองเล่นกันได้เนาะถ้าเกิดว่าใครชอบถูกใจไงอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พวกเราด้วยเนาะอยากให้ลองอะไรเจ๋งๆ อยากให้รีวิวอะไรเจ๋งๆ สามารถพิมพ์ไว้ใต้วิดีโอได้เลยครับ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับตอนนี้ ขอตัวลาไปก่อน ดูทรง อาชีพเราน่าจะอยู่ได้ไม่นาน อืมไปโชคดีครับ บ๊ายบาย